ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง สาม ดี Lovely นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ
นี้ฉันไม่มีเวลาแล้ว หยุดเล่นตัวและกลับมาได้แล้ว โนอึล
อืมไปทำงานมาเหนื่อยไหมคะ
หืม
หนูก็เหนื่อยเหมือนกันหนูก็ทำงานเหมือนกัน
ขอกำลังใจหน่อยพี่เหนื่อยอ่ะ
ขอด้วยหนูก็เหนื่อย
หืม
สู้ๆนะคะ
อืม
ให้หนูด้วยดิ
อืมนะครับ
เดี๋ยว
ทำงานมาด้วย พี่ชายเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
พี่ชายสู้ๆนะคะ พี่ชายตั้งใจทำงานนะคะ
อย่าอู้เหมือนเบสคำสิงนะคะ
พี่ชายจะซูมเข้าหน้าหนูทำไมอ่ะ
อืม
พี่ชาย
ครับ
พี่ชายขา
ครับ
ฉันไม่บอกพวกเธอหรอก ฉันไม่บอกหรอก
ว่าวิ่งงาน
<laughs> ตายแล้วเหมือนคนเมื่อเช้าเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ